ชักจะทนไม่ไหวนะครับ โอ้โห ทางด้านของโปเชตติโน่โอดครวญนะครับลิเวอร์พูลแพ้ไม่เห็นมีใครพูดถึงเหมือนเชลซีเลยนะครับ อือหือ ทางด้านของมาริซิโอโปเชตติโน่นะครับผู้จัดการทีมของเชลซีออกมาชี้ว่าพวกเขาถูกวิจารณ์แบบไม่แฟร์ครับ หากเทียบกับลิเวอร์พูลที่เจอความพ่ายแพ้ให้กับอาร์เซนอลเหมือนกัน ทางด้านของโปเชตติโน่แล้วก็ทีมของเขาตกเป็นเป้าเล่นงานของบรรดาสื่อกูรูแล้วก็แฟนบอลมาโดยตลอดนะครับ หลังเกมแพ้ให้กับลิเวอร์พูลสี่ประตูต่อหนึ่งก่อนจะแพ้ให้กับวูฟอีก สี่สอง ไปในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็แพ้ให้กับอาร์เซนอลไปสามประตูต่อหนึ่งเหมือนกันในเกม week เดียวกันนะครับ และโปเชตติโน่มองว่าทีมของคล็อปเองไม่ถูกวิจารณ์มากอย่างที่พวกเขาโดน มาฟังสิ่งที่โปเชตติโน่ได้พูดถึงหน่อยเขาบอกว่า ผมคือโค้ชใช่ไหมเป็นเฮดโค้ชและบางครั้งเราก็ผิดพลาดเพราะมันคือฟุตบอล เรื่องแบบนั้นมันเกิดขึ้นได้และเราต้องเดินหน้ากันต่อด้วยความเข้มแข็ง ผมคิดว่าเรามีกลุ่มนักเตะที่ดีมากๆแต่ด้วยหลายๆเหตุผลอย่างที่ผมเคยพูดไป เราไม่ได้แสดงผลงานออกมาในแบบที่ทุกคนคาดหวังและเมื่อความคาดหวังนั้นมันต่างจากความเป็นจริงมันเป็นความจริงที่ยากที่คุณสมควรจะได้รับเพราะเหตุนี้ผมถึงไม่เคยหมดความอดทนเออหลังแพ้ให้กับลิเวอร์พูลมันราวกับว่าพวกเขาล้มเหลวครั้งใหญ่ใหญ่มากๆดูเชลซีสิพวกเราแย่ขนาดไหนและแน่นอนว่าลิเวอร์พูลพวกเขาก็แพ้แพ้กับอาร์เซนอลแต่ผมไม่ได้ยินใครพูดถึงเรื่องนั้นเหมือนกับที่เราแพ้ให้กับลิเวอร์พูลเลยโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่พอชนะครับได้ออกมาระบายนะบอกว่าเออลิเวอร์พูลแพ้เนี่ยไม่เห็นมีใครพูดถึงกันเลยพอเชลซีแพ้เท่านั้นแหละโดนกระหน่ำ summer sale จัดๆเลยแบบนี้มันไม่แฟร์นะโดนอยู่ทีมเดียวแพ้ก็โดนชนะก็โดนแต่พอเป็นลิเวอร์พูลแพ้เงียบกริบไม่มีอะไรที่โดนโดนตำหนิอะไรเงี้ยไม่โดนเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่พอชได้ออกมาระบายมาโอดครวญนะทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับพฤติกรรมแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็การให้สัมภาษณ์ของเจเกนคล็อปอ่ะขออภัยของอ่าอ่าโปเชตติโน่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม